สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะฮะ มาถึงงาน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ปี นะการก่อตั้งอำเภอ วานรนิวาสนะฮะถึงกับ ตกใจนะเพราะว่าตอนนี้ นะนักเรียนนะโรงเรียนมัธยมวานรเลิกเรียนพอดีนะฮะ น้องๆก็มาเดินนะเที่ยวงานนะกัน นะแน่นขนาดไปเลยนะคุณผู้ชมนะครับ อีกสักครู่นะฮะก็จะมีการรำบวงสรวงพญาวานรนะฮะ นะเห็นบอกว่ามีนางรำมาจากทุกตำบลนะฮะ แปดร้อยนางรำนะคุณผู้ชมนะฮะโอ้โหนะ จะเป็นยังไงก็ต้องนะติดตามกันไปเรื่อยๆนะอาจจะมีคลิปนะสองสามคลิปลงให้ชมนะฮะ นะงานก็จัดอยู่ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอวานรนิวาสนะฮะตรงข้ามกับโรงเรียนมัธยมวานรนิวาสนี่เองนะฮะคุณผู้ชม นางรำก็ทยอยเดินทางมาถึงที่งานแล้วนะฮะ
โอ้อสม
เสือครับ
อสมรุ่นสอง
เดินไปเดินมาเอ๊ะนางรำคุ้นๆจังเลยนะ นะฮะเป็นนางรำจาก บ้านห้วยน้ำเที่ยงนะฮะที่นะไปรำที่งานนะองค์ปู่เป็นประจำนั่นเองนะคุณผู้ชมนะฮะ ในในหมู่บ้านมากี่คนครับ สิบ สิบเอ็ดคนนะฮะอ่ะนะครับ นี่นะฮะก็ นะเป็นภาพแห่งความร่วมมือนะฮะร่วมใจนะของนะชาวบ้านนะฮะที่เป็นนางรำนะจากทุกหมู่บ้านเนาะนะฮะ
ให้สวน นะครับ ซึ่งได้สวนนี้ได้มอบให้พระหนุมานไม่ตายครับพี่
นะในระหว่างรอ
ไม่ตายเพราะว่าถือว่าเป็น
พิธีการนะฮะรอการรำนะฮะ
เป็นส่วนหนึ่งของความมีฤทธิ์มาก ไม่ตายเพราะว่าถ้าเผื่อลมพัดมาแล้วถูกไก่ฟื้นขึ้น
ก็หลบร่มหลบแดดไปก่อนนะฮะคุณผู้ชมนะครับ
ฟื้นเหมือนเดิม
โอ้สวยงามมากเลยนะฮะ
คือความที่เป็นอลังการ ความเฉลียวฉลาดด้วยนะ เป็นเรื่องของที่พวกเราได้สอน
นี่คือบริเวณร้านค้านะฮะที่อยู่
ตั้งแต่น้อยๆสายตั้งแต่ประเทศ
นะริมถนนเลยนะฮะตลอด นะ ทางเดินเนี่ยนะฮะนับ นะหลายร้อยร้านค้านะฮะ อ้าวนะฮะตอนนี้เราก็มาเจอนะฮะ <laughs> ปุ๊กับป้าแตนนะฮะเอ๊ะเข้ามากันยังไงครับเนี่ย ไม่รู้เลย
หนูเดินมา พี่นะไปจอดไหน
<laughs>
ตกใจหมด ทำไมตามหาเจออุตส่าห์หลบ เอาเงินไปเพิ่นก่อนไฟขึ้น
ป้าแตนมาดูหมวกนะฮะ
เราลืมหมวก
ป้าลืมหมวกเลยต้องซื้อหมวกใส่แดดร้อนนะครับ
ฟังแดดเด็กพวกนะ เรียบเลยเรียบเลย ย่างหาหมวกจะมาสุดต้อย
และที่สำคัญในรัชกาลที่สี่
มันเป็นอะไรอ่ะ
ที่วันนี้เราประกอบพิธีเพื่อ
ผักตบเหรอ
กระเป๋าตังค์เราอยู่ไหน
ที่จะ ได้ ถวายสักการะพานพุ่มแด่ พระองค์ท่านด้วยแม้ว่าท่านจะจากในความเป็น บุคคลที่ได้พัฒนาประเทศแต่ด้วยความที่เรา นึก ในพระมหาสำนึก
แต่เสียขยะเอาไปเอามาซ้ำมีทหาร
ไทย ไทยล้อและก็ไทย
ตอนแรกนึกว่าเขาลำแล้วไงเขาลำบ่ายสาม
คืออำเภอเมือง
เขาบอกลำบ่ายสาม
เขาบอกลำบ่ายสามไง
แต่ตอนนี้กี่โมง
ซึ่งก็เป็นโซ่
สี่โมงกว่าแล้วมั้ง
เป็นโซ่และเป็นอิสระ
อ๋อค่ะ
โอ้ถ่ายรูปส่งพร้อม
ถ้าเป็นผู้ไทย
อันนี้
มหาลัยราชภัฏ
อ๋อ
ผู้ไทยจะอยู่
ทางราชภัฏมาสอนให้กับชาวบ้านนะฮะ
โย้ยถึง
โอเคค่ะ
โย้ยนี่แต่อยู่ที่อ่าง
ค่ะ เอาไอ้มิวจะถือตลอดงานเลยเหรอ
กับวานรนิวาสเพราะเมื่อเช้านี้ท่านเจ้าคุณ
ใช่มาสั่ง
ลังอะไร
แล้วรถลุงเสือจากไหน นี่ไงรถลุงเสือน่ะ
นี่นะฮะ
ใช่ไหม
<laughs> ไปแบบป้ายๆนะคะ
นะฮะ
เปิดเปิดเที่ยว
มีป้ายอยู่ นะให้รู้ว่าเป็นของใหม่
ที่อากาศมีใจของพี่น้อง
เราก็จะไปดูในงานกันนะคะ
เรื่อง
ตอนนี้ก็เขาก็เตรียม
ส่วนน้ำมนต์กับนาเดียนะกลับไปแล้วนะฮะ
กลับไปแล้ว
มิวเนี่ยขอเดินเล่นกับแม่ก่อนนะเผื่อได้กินของอะไรอร่อยๆไม่ต้องจ่ายตังค์นะ
มาร่วม การเมืองซึ่งมาร่วมสองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับบังเอิญรถของท่านไปมีผลต่อ
ป้ายไหม ไหนเรามา
เห็น
ระบบที่จะทำให้การ
เห็น
เห็นไหม
ทำงาน
ย้อนแสงไหม
ไม่สะดวกนะครับเพราะเจ้าของรถโตโยต้านะครับ
ได้อยู่ได้อยู่
ทำไงดีวะ
คงได้ยินนะฮะเพราะระบบเสียงของเบิร์ดมาทุกปีทุก
นี่แหละ
ยืนตรงแล้วตรงชาติอย่างนี้เหรอ
ปีนะครับแล้วก็เป็นมืออาชีพที่
เอาไหม
เอ๊ะยกแขน
ทำให้
สวยสวย
นั่นแหละ
เสียง
สวยโอเค
เอ้ย
ครอบคลุมได้ทุกแห่งเนี่ย ได้ฟังทุกที่เป็นเจ้าของรถโตโยต้านะครับ
โอเค
เดี๋ยวรอ
รถโตโยต้าสอง
ป้าเพื่อใส่เสื้อปู
ทผู้เท่ามอม้าเจ็ดหนึ่งสี่ศูนย์กรุงเทพกรุณาเคลื่อนรถให้ด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะเพราะว่า
บอกว่าแบบ
รถของท่านคือไปจอดในจุดที่ถือว่าทาง
เสื้อพ่อค้าลอตเตอรี่นะใส่เสื้อองค์ปู่นะ
บอกว่า
เราจะขอโอกาสนี้ขอบคุณไปยังพี่น้องชาวอำเภอวานรนิวาสทุกท่านขอบคุณไปยังท่านนายอำเภอวานรนิวาสที่ในกิจกรรมเฉลิมฉลองเมืองวานร
นะเจอแม่สวยนะเจ้าของร้าน
ค่ะขอบคุณไปยังนักเรียนวานรนิวาสด้วยนะคะลูกๆนักเรียนนี่เต็มเสลเลยเมื่อเช้าปลื้มมากทีมงานปลื้มอนุบาลวานรนิวาสก็มีส่วนร่วมนะคะค่ะ
ไทยนิยมครามสวยสกลนครนะวันนี้มาร่วมฟ้อนรำด้วยนะฮะ
อ่ะหลายท่านกำลังพัดวีนี่แหละครับเหตุที่อยากให้ท่านได้พัดซะก่อนเ
เธอสวยตลอดกาล
เออ
พราะ สิบหกนาฬิกาตอนนี้จ้าใช่ไหมฮะเนี่ย
มาจากสกลมากี่คนแม่
มาคนเดียว
มาคนเดียวตั้งใจมาเลย
เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีร่มของ
ตั้งใจมา
<laughs>
ตั้งใจมาแล้วก็แม่สวยมาคนเดียว
ทาง กลุ่มถ่ายทอดต้องขอขอบคุณไปทางบีทีไลท์นะครับจากสารคามร่มเพื่อนนี้
ขอบคุณครับครับครับสบายดีครับพ่อ
ค่ะ
ขอบคุณนะหลายท่านอยากดูภาพตัวเองบนจอ นะฮะแม้ว่าจะไม่ได้ถ่ายทอดออก
เนี่ย
อยู่แถวนี้เหรอ
ดารา ดาราเด่นๆหลายช่อง
พี่ตุ๊กติ๊กนะฮะ
อาจจะแพ้เราก็ได้
ป้าก็เล่น
ค่ะ
ท่าน ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้มือถือยังไม่มีท่านใจติดต่อนะครับ
วันนี้เป็นวันรวมคนรู้จักนะเนี่ยนะครับ คนคุ้นเคย
มือถือถ้าเผื่อท่านเพิ่งรู้ตัวว่ามือถือต่างฝากไว้เราก็ไม่ว่ากัน
นี่ก็เป็น
นะยินดีที่จะรับฝากครับ
เครื่องสักการะ
ก็ถือว่าเป็น
ในพิธีบวงสรวงนะครับผมนะ
การขอบคุณที่ทางเราชาววานรนิวาสเราต้องรักใคร่ปรองดองกัน
แล้วก็จะมีบายสีนะฮะ
และที่สำคัญอำเภอวานรนิวาสเป็นอำเภอหนึ่งที่มีความรักความสมัครสมานสามัคคี
มาแล้วค่ะ
และเรายังถือว่าอำเภอนี้จะเป็นอำเภอที่ที่ทำให้ครอบครัวและก็
ขอบคุณค่ะเจ้าของมารับแล้ว
หมู่บ้านเจริญก้าวหน้ามาอย่างม่วงนะครับขอบพระคุณทางท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกท่านนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้เอ่ยชื่อทุกท่านทุกคน ก็ให้ถือว่านี่คือความภูมิอกภูมิใจในความเป็น
มีจอถ่ายทอดสดนะฮะ
ขอบพระคุณนะเดี๋ยวถ้าเผื่อ เอ่อไม่แบตเตอรี่หมดเดี๋ยวผมสิบปีสี่ปีของ
ทีมงาน
ของชมรมของเรา
นี่ ค่ะ
อ่ามาเริ่มมาด้วย
ชมรมวิ่ง วานรนิวาสนี่จะมีส่วนร่วมทุกปีเลยนะคะ
อบตภูสาคาม อินแปลงฮะอินแปลงครับอินแปลง
อินแปลงคือมีแต่คนงามๆเถอะเนาะ
อ่า โอ้ผมเห็นมัธยมวานรนิวาสถ่ายภาพแล้วตำบลต่างๆดูเป็นตัวอย่างไหมฮะ เราสามารถให้มือกล้องท่านบุญวิทย์ถ่ายภาพให้ได้ผมอยากให้ภาพอย่างนี้เป็นตำบล
สุดยอด อืมสวยมาก
ผมว่าสวยมากนะครับเอาไหมฮะ
ภาพสวยมาก
เอาจุดนี้เลยนะครับ
ตอนนี้ก็นะให้แต่ละตำบลนะรวมถ่ายรูปนะฮะ
พี อาร์ หรือการประชาสัมพันธ์ในระบบทางเทคโนโลยี ซึ่งตอนนี้เพจของอำเภอวานรนิวาสถ้าเผื่อท่านกำลังติดตามรับฟังเราสองคนผมสมศักดิ์อินทรสิทธิ์
ค่ะ ดิฉันสุรางค์คำมุกค่ะ
ก็กำลังเป็นพิธีกรที่บรรยายในรูปแบบของการเฉลิมฉลองวานรนิวาสครบหนึ่งร้อยหกสิบสี่ปี
ถูกต้องค่ะ